ส่องลุคใหม่น้องเกลแฟชั่นจ๋ามากสมกับเป็นลูกแม่ชมตัวจริง วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ก็จะครบอายุ 8 เดือนแล้วล่ะค่ะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆเลยสำหรับน้องเกล เด็กหญิงแอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ ทายาทคนที่ 3 ของคุณแม่ชมพู่ อารยา และนักธุรกิจน็อต วิศรุตที่ตอนนี้กลายเป็นซุปตาร์ที่มีแฟนๆหลงรักและก็แห่ติดตามกันมากมายเลยล่ะค่ะ และล่าสุดชมพู่ อารยานั้นก็ได้โพสต์ภาพของน้องเกลมาในลุคน่ารักสดใสแฟชั่นสุดคิ้วที่น้าดิว อริสราซื้อให้ พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อภินันทนาการจากน้าดิว งานนี้ต่างตกหลุมรักสาวน้อยกันอย่างถอนตัวไม่ขึ้นกันเลยล่ะค่ะ เด็กอะไรน่ารักน่าเอ็นดูซะจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ